เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok World นะครับ วันนี้มาพูด หนึ่ง วันทำอะไรบ้างนะครับผมไกด์เพิ่มพลังต่างๆ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไล่เลยครับ ก็ หนึ่ง วันก็จะมีในส่วนการลงหอนะครับ แล้วก็บอกว่าสายฟรีสายเติมนอนเล่นได้ไหม แล้วก็ทำ quest mini boss ครับ หักกิ่งไม้ แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็เหมือน Ragnarok Origin เป๊ะเลยครับ ตีบวกลงดัน แล้วก็เป็นการใช้สตีน่าสามร้อยต่อหนึ่งวันนะครับ ก็คือการฟาร์มนั่นเองนะครับเราสามารถกดซ้ายล่างดูได้เลยว่าเราจะฟาร์มอะไร แต่ฟาร์มเกมนี้ที่หมีลองคืออยากเกิน สิบ เวลครับ เออมันใช้สตีน่าไม่ได้อะต้องประมาณ ห้า เวลนะครับ แล้วก็ไกด์เพิ่มพลังด้วยครับ รวมการเพิ่มพลังนี่ quest รายวันที่เราต้องทำก็คือประมาณ แปด quest เนี่ยแหละครับ อันนึงที่เราทำได้เสร็จจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ ห้าหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่เลเวลนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ หนึ่งวันทำอะไรก็คือทำแค่นี้เอง ทำแปดหัวข้ออันนี้นะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายเลยก็อย่าลืมทำ quest board ด้วยครับ หนึ่งวันก็ทำแค่แปด quest ก็มีในส่วนการฟาร์มแปดร้อย C เอ้ยสามร้อย ซีหน้านะครับ อ่ะแล้วก็กดตามที่เขาบอกเลยมี quest guild quest board อะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าเกมใช้เวลาเล่นเยอะไหมเออเหมือน Ragnarok Origin เลยอะถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะไปกินข้าวในบ้านกิลก็เหมือนกันเลยอะเกมมันใช้ตารางเวลาเล่นเยอะนะ เพราะนั้นคนที่เวลาเล่นน้อยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ อ่ะอันนี้เป็นในส่วน quest board ครับ หนึ่งวันทำอะไรบ้างก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละครับแปด quest แล้วก็ทำ quest board ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกินอาหาร เอ่อไปทำ quest ของกิลด้วยนะครับ แล้วกินอาหาร หนึ่งวันของกิลด้วยนะครับ แล้วก็การเก็บเลเวลไวๆก็อย่างที่บอกครับก็คือทำ quest board ไปนะครับ นี่ quest guild เยอะมากครับ มีอะไรให้ทำเยอะมาก อันนี้หมีบอกได้เลยนะ เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะพอสมควรครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเกมนี้ต้องบอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมเกมนี้ต้องบอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราสตีน่าหมดไปเพื่อนๆไปบอทไปเนี่ยมันจะ เอ็กซ์ พี ประมาณ สามสิบ ห้าสิบ แต่ก็คนที่บอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะต่างอยู่แล้วอ่ะต่อไปในส่วนการเก็บเลเวลการใช้สตีน่าก่อนเลยครับ การบอทให้ถูกต้องก่อนเลยอันดับแรก บอทเอาแค่อย่าให้เกินห้าเอออย่าให้เกินสิบเลเวลนะครับ ประมาณห้าเลเวลเท่าที่หมีลองเพราะว่าหมีไปลองเลเวลเกินสิบเลเวล เอ็กซ์ พี มันไม่ขึ้นนะ มันใช้สตีน่าไม่ได้แต่ เอ็กซ์ พี ขึ้นประมาณนี้ครับ อันนี้หมีเล่น Hunter สาย trap นะ อ่าอันนี้มี test ให้ดู อันนี้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ มอนเลเวลห้าสิบเห็นไหมครับ ต่างกับหมีประมาณเจ็ดเลเวล อันเนี้ยหมีกดใช้สตีน่าแล้วแต่มันจะไม่ลดเห็นไหมครับ เพราะนั้นเกมนี้การเก็บเลเวลอาจจะเอาแค่ห้าเลเวล แต่ถ้าเกิดไม่ใช้สตีน่าเนี่ย เก็บที่เลเวลห้าสิบอันนี้ได้ เอ็กซ์ พี แต่ว่ามันใช้สตีน่าไม่ได้นะครับ อันนี้หมีลองให้ดูนะครับ ไว้อย่างอันนี้มี Hunter สาย trap นะครับ เห็นไหมได้ เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบหก นะครับ ก็คือได้ เอ็กซ์ พี แต่ว่าถ้ากดใช้สตีน่าเลเวลเกินห้าขึ้นไปใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณเจ็ดเลเวลอ่ะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติหมีไปเก็บที่เลเวลสี่สิบห้าเห็นไหมครับ ก็สามารถกดใช้สตีน่าได้ เพื่อนๆดูซ้ายบนเห็นไหมครับสตีน่าจะลดหนึ่งตัวต่อหนึ่ง เอ่อหนึ่ง หนึ่งสตีน่าต่อหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งอันนี้มีอันนี้จากที่หมีลองบอทมาทั้งวันนะหมีบอกได้เลยว่าอาชีพที่มี skill หมู่จะเลเวลไวมากครับ เพราะว่าผ่านสตีน่าไวหนึ่งต่อไปถ้าเกิดสตีน่าหมดเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟาร์มเห็นว่าอย่างกอบลินเกิดทีสี่ห้าตัวอาชีพที่มี skill หมู่จะได้เปรียบครับพวก wizard สาย Meteor หนึ่งต่อไปก็ hunter สาย trap อะไรพวกนี้ที่มี skill หมู่หมีว่าเลเวลไวสุด เพราะนั้นเผื่อใครจะหาอาชีพเล่นก็สามารถเลือกได้ครับหมีว่า wizard ภาคนี้ โอ พี ลองมาก็ hunter เหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลย ลูกรักนะ wizard กับ hunter เนี่ยก็ลองเลือกดูได้ครับ อาชีพอื่นหมีไม่รู้นะ แต่แต่ที่ที่เห็นเพื่อนหมีเล่นแอดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแอดมันก็คงต้องเติมเหมือนเดิมอะ Knight ก็ตัวแท้งชั้นนำเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปพูดถึงไกด์อัพพลังนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามนี้ค่าพลังก็น่าจะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่การเติมนะครับ อันนี้ระบบเหมือนไอ้นี่เลยครับ Tree of Servia ก็คือใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรา Origin ก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละไม่ต่างกันเลยนะครับ การจะเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตู้ธรรมดาจะได้เป็นส่วนตัวส้มนะครับ เอ้ยต้องบอกว่าตัวทองดิเออตัวทอง ถ้าเกรดต่ำสุดจะเป็นตัวม่วงครับ อันนี้ตัวทองเราสามารถเปิดได้จากตู้ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะเติมเงินก็คือตัวแดง อันนี้คำถามยอดฮิตเลยสายฟรีกับสายเติมอันไหนความต่างคือตรงไหนคือสัตว์เลี้ยงเลยครับ เพราะว่าที่หมีลองตอนนี้เขาไม่ได้แจกเพชรให้เราเปิดเอ่อตัวแดงได้เลยครับ ก็คือไม่สามารถรี ไอ ดี ได้ หาตัวแดงไม่ได้เลยครับ ไม่สามารถเปิดได้ ให้โค้ดก็ไม่ให้ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติถ้าอยากพลังเยอะๆก็ไม่มีอะไรเลยครับ สายเติมก็ใส่ตัวแดงครบสี่ตัว แค่นี้ก็พลังพุ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกคือสายฟรีก็จะก็ก็จะประมาณแบบนี้ได้แหละ ใส่ตัวฟ้ากับตัวทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> และยิ่งถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ใส่แค่ตัวแดงสี่ตัวนะ เปิดตัวซ้ำอัพดาวตัวแดงพลังยิ่งพุ่งครับ ตามภาษาหลักของ Origin ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ระบบนี้ก็คล้ายๆ Tree of Servia นะสองอย่างเนี่ยครับ ก็ใส่ทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสี่ตัว ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีงบประมาณก็สัตว์แดงสี่ตัวเลย แล้วก็เปิดเศษสัตว์แดงซ้ำพลังพุ่งครับ สายฟรีก็แบบหมีตะเกียแหละ ใส่ตัวฟ้ากับตัว ตัวทองแล้วก็ตัวม่วงไปนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือทริคแรกเลยในการเพิ่มพลังต่อสู้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสายเติมตรงนี้ก็พลังก็จะห่างจากสายฟรีไปเยอะพอสมควรเยอะเลยแหละ แล้วก็ skill ของสัตว์แดงมันมันดีกว่าของพวกสัตว์ม่วงกับสัตว์ฟ้าเยอะมากนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนไกด์ที่สองการเพิ่มค่าพลังก็คือการหาของ craft นั่นเองนะครับก็สามารถหาของม่วงกับของทองเนี่ยตามเลเวลจากดันได้เลยของทองได้จากด่านเอ่อดัน hard ครับผมตั้งแต่สี่สิบขึ้นไป ถ้าของม่วงก็ได้ตั้งแต่ดันเด็กอยู่แล้วตั้งแต่สี่สิบนะครับ นี่อันนี้ก็คือการตีบวกก็หาโอลิมาตีบวกได้เลยครับปลอดภัยอยู่แค่บวกสี่เหมือนเดิมนะครับสามารถปั๊มเอาทองตรงนี้ถ้าเกิดเป็นคนสายเติมอ่ะเติมเอาเพชรฟ้าแล้วก็ไปแลกทองแล้วก็ซื้ออีลูกับโอลิแบบ unlimit เลยครับตีบวกสิบห้าทั้งตัวไปเลยก่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับ สายฟรีก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบเอาตาม step นะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนใส่การ์ดเกมนี้เราสามารถกดเปิดรูได้นะครับสามารถใส่การ์ดได้เลยการ์ดก็สามารถดึงในตลาดได้ถ้าคนมีตังคนมีตังก็ใส่การ์ดครบหมดพลังก็พุ่งว่าประมาณนี้นะครับอ่ะเราสามารถใช้เหรียญ A ตัวนี้ในการเปิดได้นะครับเปิดสล็อตสล็อตของอาวุธทั้งอุปกรณ์ใส่นะครับ เหรียญเงินใช้ในส่วนการรีออฟต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมีรีให้ดูเห็นไหมเวลารีจะมีโอกาสสุ่มออกทางขวาถ้าทางขวาดีมาดีกว่าก็ให้กดใส่ครับถ้าเกิดไม่ดีกว่าก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเองครับ พยายามนำค่าพลังให้ประมาณสักร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว อันนี้หมีไม่ดีแล้วร้อยสามสิบเก้าอ่ะอันนี้ดีกว่าก็ใส่ไปอะไรประมาณนี้นะครับพลังอ้าวร้อยหกแปดโอซ่าเลยกดใบพลังพุ่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บเกือบหมื่นแล้ว โอ้ไม่ได้เลยครับโอ้โหอาวุธโอ้โหบอกเลยว่ามันยากครับตั้งแต่ร้อยหกสิบขึ้นไปค่อนข้างยาก ไม่มาเลยครับมากกว่าร้อยหกสิบสี่ไม่มีจริงๆนะไม่มีเธอเลยหมดเงาแล้วอ่ะต่อไปนะครับวิธีการคราฟอาวุธตั้งแต่ขั้นฟ้าขั้นม่วงแล้วก็ขั้นทองเราจะต้องหาตาอาวุธครับกับตาเกาะหาจากที่ไหนก็คือในดันนั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนๆพยายามลงดันตามระดับเลเวลเลยครับมันก็จะมีระดับง่ายก่อนยี่สิบห้า สี่สิบเสร็จแล้วก็เป็นระดับยากอันนี้คือระดับง่ายครับยี่สิบห้า สี่สิบ นี่เห็นไหม มันก็จะมี drop ของนะครับเดี๋ยวมีก็ขออนุญาตพาไปดู เออเดี๋ยวขอขอพูดระบบสุดท้ายก่อนอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่น่าจะเป็นโอนของนะโอนบวกโอนอะไรสักอย่างอันนี้หมียังไม่แน่ใจนะครับเพราะหมีไม่มีของให้โอนนะคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่ามันให้เราใส่ของเนี้ยน่าจะโอนของที่ระดับขั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน สาย trap วางระเบิดมันมากครับแล้วภาคนี้ Hunter trap ไม่เสีย trap นะครับวางวางกันยาวๆสบายอันนี้แบบ hard ครับสามสิบห้ากับสี่สิบอ่ะเพื่อนๆดูของเห็นไหมมันจะมีเป็นในส่วนคู่มือเกาะกับคู่มืออาวุธตรงนี้เราสามารถที่จะไปสุ่มทำของทองได้ มันก็จะไปตามระดับถ้าเพื่อนๆที่ผ่านดันไประดับสูงมันก็อาจมันก็จะมีสุ่มเป็นทำของแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่หมีบอกได้เลยว่าดันเกมนี้ยากนะหมีไปลองเล่นมาระดับ hard โอ้โหถ้าเกิดเราไปเล่นกับคนไม่รู้เรื่องนะหมีเล่นไปประมาณสิบกว่ารอบกว่าจะผ่าน อ่าแล้วนี่คือทั้งหมดของเกมนี้นะครับหนึ่งวันทำอะไรบ้างอันนี้หมีบอกได้เลยว่าใช้เวลาเล่นเยอะครับแล้วก็การเก็บเลเวลก็คือต้องเปิดยี่สิบสี่ อ่าแล้วก็เป็นส่วนไกด์เพิ่มพลังต่อสู้นะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวดันต่างๆที่หมีเล่นมาตอนนี้ก็คือมีดัน Golden Bug กับ deck เป็นยังไงบ้างอันนี้หมีบอกได้เลยว่าระบบเหมือน อาร์ เอ็กซ์ เป๊ะเลยครับบอสเบิร์ดอะไรใช้ท่าอะไรเหมือนกันเลยแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มมานิดนึงอย่าง Golden Bug มันก็จะมีแบบไข่ระเบิดต้องหลบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้เล่นแบบง่ายนะแบบยาก <laughs> แบบยากโอ้โหหมีลงไปสิบกว่ารอบผ่านรอบเดียวเองหมีไม่ได้อัดมานะครับ ระบบวิธีการเล่นก็เหมือนกันแต่อันนี้จะง่ายกว่าเยอะเลยแบบง่ายนะครับถ้าแบบยากก็โอ้โหแม่งต้องแบบมันจะมีท่าพุ่งชนนะครับโดนทีเดียวตายเลยนะแรงมาก เนี่ยเดี๋ยวพอ Golden Bug ใกล้ตายมันจะลงเบเทโอรัวๆครับต้องวิ่งหลบวิ่งหลบก็อันนี้มีบอกได้เลยนะหาเพื่อนเป็นปาร์ตี้เล่นได้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงกับขาจรต้องหงุดหงิดแน่นี่แค่นี่นี่แค่เริ่มดันยากนะเดี๋ยวก็จะมีโคตรยากอีกมีดันอีกโอ้โห ตึงแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้มันแบบง่ายไงมันก็เลยง่ายไงแต่ถ้าแบบยากนี่โอ้โหมีไปเล่นมานี่ตึงตึงในตึงเลยนะวันนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน deck นะครับ deck ก็วิธีการเล่นเหมือน อาร์ เอ็กซ์ เลยอ่ะเออแต่ว่าไม่ต้องมีมีไม่เห็นมันขังฟองนะแต่ว่าที่มีเห็นก็คือมันเอาเรือชนครับมันเอาเรือชนคล้ายๆกันนะครับก็โดนค่อนข้างแรงอยู่นะครับอันนี้ deck ง่ายก็เลยง่ายนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเรียกเอ่อเรือมาเข้ามาชนแล้วครับ แล้วก็จะมีเป็นตารางซิกซิกซิกอ่ะถ้าเกิดอันนี้ใครโดนล็อกให้วิ่งหนีนะครับมันอ่ะเห็นไหมเรือมาแล้วเราก็หลบเป็นซิกซิกเหมือน อาร์ เอ็กซ์ เลยครับ หรือว่านักล็อกกอกอเอ่อกอรี่ก็เหมือนกันเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยวิธีเล่นนะครับประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวเกมนะครับ Ragnarok World ก็เอาระบบของ Ragnarok Origin กับ Tree of Savior มารวมกันนะมี Ragnarok Glory มารวมด้วยหลายๆอย่างนะครับประมาณนี้เผื่อใครจะลองเล่นดูก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ